สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับวิดีโอนี้เนี่ยเราเริ่มต้นจากที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ เป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ วันที่เราบันทึกวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ 1 พฤษภาคม 2024 หรือว่า 2567 นะครับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ แวดวงการบินของกัมพูชา แล้วก็แวดวงการบินของอาเซียนนะครับเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการครับของสายการบินน้องใหม่ล่าสุดในกลุ่ม AirAsia นะครับนั่นคือสายการบิน AirAsia กัมพูชานะครับ AirAsia Cambodia นะครับ แอร์เอเชียกัมพูชานะครับหรือว่า AirAsia Cambodia เนี่ยเป็นสายการบินน้องใหม่ล่าสุด สายการบินที่ 7 ของกลุ่ม แอร์เอเชียในปัจจุบันนะครับ แล้วก็กัมพูชาก็จะเป็นประเทศที่ 5 ในอาเซียนในปัจจุบันครับที่มีการเปิดสายการบินในกลุ่ม แอร์เอเชียขึ้นมานะครับ ต่อจากที่มาเลเซียนะครับ ประเทศไทย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ที่มีการไปเปิดสายการบินแอร์เอเชียในประเทศเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีการเปิดสายการบินอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญครับ ลองไปฟังเสียงของคุณวิสดนำนะครับ ซึ่งเป็นประธานเจ้าที่บริหารของสายการบินแอร์เอเชียกัมพูชานะครับ กล่าวถึงการเริ่มต้นของสายการบินน้องใหม่ล่าสุดของกลุ่มแอร์เอเชียครับแล้วก็สายการบินใหม่ของกัมพูชาในครั้งนี้
AirAsia Cambodia is more than an airline. It's a symbol of Cambodian ingenuity and a testament of our community to our local communities. With roots firmly planted in Cambodia's soil, we are dedicated to connecting and serving the need of communities in ways that go beyond mere transportations.
ในพิธีเปิดสายการบินอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นยังมีโทนี่เฟอร์นันเดสครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม Capital A นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งสายการบิน Air Asia นะครับเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มาร่วมเปิดสายการบินใหม่ล่าสุดของกลุ่ม Air Asia ในครั้งนี้ และ ดรเหมาฮาวานาว รัฐมนตรีประจำสำนักงานเลขาธิการการบินพลเรือนแห่งรัฐของกัมพูชาครับ มาร่วมเป็นผู้เปิดสายการบินใหม่อย่างเป็นทางการในครั้งนี้นะครับ และในงานนี้ครับเราก็จะได้ชมการเผยโฉมลวดลายพิเศษครับบน Airbus A320 ลำแรกครับที่จะมาประจำการในฝูงบินของ AirAsia Cambodia นะครับ นี่คือหน้าตาของเครื่องบินลำนั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการเปิดปฐมฤกษ์เที่ยวบินแรกที่จะมีขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะครับ คือวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะไปร่วมเดินทางบนเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินแรกนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้กลับมาชมบรรยากาศในพิธีเปิดสายการบินใหม่ AirAsia กัมพูชากันต่อก่อนนะครับ ที่ลานจอดอากาศยานของท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญนะครับ ก็มีการตัดริบบิ้นเปิดสายการบินใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ โดยแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ แล้วก็จะมีการพาบรรดา VIP แขกที่มาร่วมงานรวมถึงสื่อมวลชนครับ ขึ้นไปเยี่ยมชมภายในห้องโดยสารของ Airbus A320 ลำแรกของ AirAsia กัมพูชาด้วยนะครับ สำหรับลายพิเศษที่ตกแต่งบน Airbus A320 ลำแรกของ AirAsia กัมพูชานะครับ นั่นคือลายที่มีชื่อว่า Red Naga นะครับ ซึ่งก็มีสัญลักษณ์ต่างๆที่แสดงถึงประเทศกัมพูชาครับ ไม่ว่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ของนครวัดนะครับ แล้วก็ลวดลายลายสีธงชาติของกัมพูชาอยู่บนลำตัวเครื่องบินครับ และนี่ก็คือภายในห้องโดยสารครับ ก็เป็นห้องโดยสารของ Airbus A320 ที่มีที่นั่งทั้งหมดจำนวน 180 ที่นั่งครับ ตามมาตรฐานของกลุ่ม AirAsia นะครับ แต่ว่าก็จะมีการตกแต่งภายในห้องโดยสารถึงการเปิดสายการบินใหม่ครับ AirAsia กัมพูชาขึ้นมานะครับ กัมพูชาก็จะเป็นบ้านหลังใหม่หลังล่าสุดของกลุ่ม AirAsia ครับที่มีการไปก่อตั้งสายการบินครับที่ถือใบรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศครับหรือ AOC ของประเทศนั้นๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สำนักงานของสายการบิน AirAsia กัมพูชานะครับ ซึ่งอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญนี่แหละครับ และบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงพนมเปญนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ บ้านหลังใหม่นะครับ แล้วก็ฐานการบินใหม่ล่าสุดของกลุ่ม AirAsia นะครับที่มีการมาตั้งสายการบินครับเป็นสายการบินที่ 7 ในปัจจุบันครับแล้วก็เป็นประเทศที่ 5 ในอาเซียนที่ AirAsia ได้มาตั้งสายการบินครับ วันรุ่งขึ้นนะครับวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ครับเราก็เดินทางไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญแต่เช้าตรู่นะครับ เพราะว่า เราจะมาบินกับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ครับ เที่ยวบินแรกสุดของสายการบินน้องใหม่ล่าสุดครับ AirAsia กัมพูชาครับหรือว่า AirAsia Cambodia นั่นเองครับก็มาที่บริเวณโถงเช็คอินของท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญครับเพื่อมารอเช็คอินเที่ยวบินแรกสุดเลยนะครับของสายการบินใหม่นะครับ แอร์เอเชียกัมพูชานั้นจะใช้รหัสเที่ยวบิน 2 ตัวอักษรของ IATA คือ KT นะครับ ก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันก่อนหน้านี้ครับ AirAsia มาเลเซียนะครับใช้รหัสเที่ยวบิน AK นะครับไทย แอร์เอเชียที่เราคุ้นเคยกันดีใช้รหัสเที่ยวบิน FD นะครับแล้วก็มีอินโดนีเซีย AirAsia ที่ใช้ QZ นะครับเป็นต้นนะครับของ AirAsia กัมพูชาครับสายการบินน้องใหม่นะครับใช้รหัสเที่ยวบิน KT นะครับและเที่ยวบินแรกสุด KT 102นะครับเริ่มทำการบินวันแรกเที่ยวปฐมฤกษ์แรกสุดของสายการบินครับ2 พฤษภาคม 2567 เที่ยวบินนี้จะให้บริการจากท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญครับไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์นะครับที่เมืองเสียมเรียบหรือว่าเสียมราชนั่นเอง เราก็มาเช็คอินนะครับแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปยังส่วนของห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญครับ เที่ยวบินของเรานะครับ KT 102นะครับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของ AirAsia กัมพูชาในเช้าวันนี้เนี่ยกำหนดการออกเดินทางตามตารางบินคือ 7:45 น.ในช่วงเช้านะครับเรามาเช็คอินที่สนามบินเป็นคนแรกๆเลยนะครับแล้วก็เข้ามายังในพื้นที่ของห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศเนี่ยเป็นคนแรกๆครับบรรยากาศอาจจะยังดูโล่งอยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่าเรามาเร็วมากๆนะ แล้วก็เข้ามาเป็นคนแรกๆเลยนะครับแต่ว่าจะมีร้านค้าที่อยู่ในบริเวณห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับก็เปิดให้บริการแล้วครับ จากนั้นผู้โดยสารก็เริ่มทยอยกันมาครับและตอนนี้ครับบรรดานักบินนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินลูกเรือบนเที่ยวบินนี้นะครับก็เดินทางมาถึงครับขึ้นไปเตรียมเครื่องบินแล้วนะครับ และแขกคนสำคัญนะครับที่มาร่วมเดินทางด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมส่งเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายวิสุทธิ์ดำนะครับ CEO ของ Air Asia กัมพูชานะครับนายโทนี่เฟอร์นันเดสครับ CEO ของ Capital A นะครับแล้วก็ผู้ก่อตั้งสายการบิน Air Asia นะครับ แล้วก็นายโบลิงกัมนะครับ CEO ของ Air Asia Aviation Group นะครับ ก็มาร่วมส่งผู้โดยสารเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินแรกของสายการบินใหม่นะครับ Air Asia กัมพูชาในเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
Cambodia. Distinguished guests, media friends, ladies and gentlemen, without further ado, please allow me to welcome Mr. Nong Visut, CEO of AirAsia Cambodia, for his speech on this special occasion.
So today, welcome to the momentous occasions where we celebrate the launch of our new airline, AirAsia Cambodia, and our inaugural flights. This event marks the beginnings of a new chapter, one where accessibility meets affordability. I guess you all have our base fare $27. And ensure that we are all working towards a common goals, making Cambodia an attractive and accessible destination for both local and international visitors. I would like to take this opportunity to express my heartfelt gratitude to everyone involved in making this day a reality. Your hard work and dedications are the reason we are here today, ready to embark on this exciting journey. Thank you.
Thank you, Mr. Visut, for your speech.
คุณวิสุทธิ์นามครับ CEO ของ AirAsia กัมพูชาก็จะร่วมเดินทางบนเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ เอาละครับได้เวลาไปขึ้นเครื่องครับที่หน้าเกตนะครับตอนที่ boarding เนี่ยก็จะมีการมอบของที่ระลึกนะครับอยู่ในถุงแบบนี้นะครับให้แก่ผู้โดยสารในเที่ยวบินปฐมฤกษ์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้นะครับ ซึ่งในเที่ยวบินปฐมฤกษ์ KT 102 ของ แอร์เอเชียกัมพูชาในเช้าวันนี้นะครับผู้โดยสารก็จองมาเต็มลำนะครับ เดินขึ้นไปยังบนเครื่องบิน Airbus A320 ลำนี้นะครับลำเดียวกับที่มาเปิดตัวเมื่อวานนะครับ
Hi, good morning, sir. Welcome aboard. Hello. Thank you. Thank you. Welcome aboard, sir. Good morning.
เข้ามาในเครื่องบินในห้องโดยสารของ Airbus A320 ลำนี้แล้วนะครับ A320 ของ AirAsia กัมพูชานะครับก็มีที่นั่งต่างๆตามมาตรฐานเช่นเดียวกับ A320 ของสายการบินอื่นๆในกลุ่ม AirAsia นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับที่นั่งของเราในวันนี้เนี่ยเป็นที่นั่งหมายเลข 6F นะครับเป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านขวาของเครื่องบินนะครับ โทนี่ โฟร์นันเดสครับ CEO ของ Capital A นะครับผู้ร่วมก่อตั้งสายการบิน AirAsia เมื่อกว่า 23 ปีที่แล้วนะครับจะมากล่าว ต้อนรับผู้โดยสารบนเที่ยวบินแรกเที่ยวบินนี้นะครับ
My name's Tony Fernandes. I founded AirAsia 23 years ago. And we started with 2 planes, and now we have 240. Today's a big day for me. It's our 7th airline that we've opened. We have airlines in Malaysia, Thailand, Indonesia, Philippines, and today we're opening in Cambodia. You're on the first flight ever on AirAsia Cambodia. It's a very happy day for me.
ตอนนี้ผู้โดยสารก็ขึ้นเครื่องครบหมดแล้วครับเราก็พร้อมแล้วครับที่จะเริ่มออกเดินทางกับสายการบินใหม่นะครับ แอร์เอเชีย กัมพูชา
KT 102ចេញដំណើរពីអាកាសយានដ្ឋានភ្នំពេញអន្តរជាតិឆ្ពោះទៅកាន់អាកាសយានដ្ឋានសៀមរាបអង្គរអន្តរជាតិចំពោះបុគ្គលិកបម្រើការលើផ្ទៃដីទាំងអស់សូមមេត្តាចាកចេញពីយន្តហោះក្នុងពេលនេះយន្តហោះនឹងត្រូវចេញដំណើរនាពេលបន្តិចទៀតនេះសូមអរគុណ Dear guests, once again, this is flight KT 102 from Phnom Penh International Airport to Siem Reap Angkor International Airport. To all ground personnel, kindly leave the aircraft as we are ready for departure. Thank you.
เที่ยวบินของเราครับ KT 102 ก็ เริ่มออกเดินทางถอยจาก หลุมจอดครับที่อาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญครับตรงตามเวลาเลยนะครับในเช้าวันนี้เป็นการ เริ่มเปิดปฐมฤกษ์ของสายการบินใหม่ได้อย่างดีนะครับ
Once again, thank you for choosing to fly with us today. Sit back, relax, and enjoy the journey. We will do our best to make your first flight with us a memorable one. Thank you and welcome aboard.
สำหรับการเริ่มต้นให้บริการของ Air Asia กัมพูชานะครับหรือว่า KT นะครับสายการบินน้องใหม่ล่าสุดของกลุ่ม Air Asia นั้นนะครับ จะเริ่มให้บริการในเส้นทางภายในประเทศก่อนครับ เริ่มต้นด้วยการให้บริการเที่ยวบินจากพนมเปญไปยัง เสียมเรียบหรือว่าเสียมราชครับ2เที่ยวบินต่อวันครับแล้วก็จากเสียมเรียบเนี่ยไปยังสีหนุวิลนะครับอีก2เที่ยวบินต่อวันครับ ก็เริ่มให้บริการด้วย2เส้นทางครับเชื่อม3เมืองหลักในกัมพูชา และในอนาคตอันใกล้นะครับสายการบินก็มีแผนที่จะขยายเส้นทางเป็นการให้บริการเส้นทางระหว่างประเทศต่อไปนะครับ ทั้งการเชื่อมพนมเปญกับเมืองสำคัญต่างๆในอาเซียนครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์ครับรวมถึงการขยายเส้นทางเข้าสู่ประเทศจีนต่อไปด้วยนะครับ และตามแผนงานครับก็จะมีการเพิ่มจำนวนฝูงบินครับมีการนำเครื่องบินเข้ามาประจำการเพิ่มเติมอีกหลายลำนะครับภายในระยะเวลาไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับรองรับกับการขยายเส้นทางบินต่างๆของ AirAsia กัมพูชาต่อไป Take off ออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินพาณิชย์เที่ยวบินแรกของสายการบิน AirAsia กัมพูชาครับ AirAsia Cambodia หรือว่า KT นะครับสายการบินน้องใหม่ล่าสุดของกลุ่ม AirAsia ครับสายการบินที่ 7 ในปัจจุบันนะครับ กำหนดการตามตารางบินนั้น AirAsia กัมพูชาเที่ยวบิน KT 102ครับจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญเวลา 7:45 น.ครับและไปถึงท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์ในเวลา 8:30 น.ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาบนอากาศของเที่ยวบินนี้จะใช้เวลาไม่ถึง 30 นาทีนะครับ มาดู AirAsia ซันตันเมนูนะครับบนเที่ยวบินของ AirAsia กัมพูชานะครับ ก็จะมีรายการอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะครับเป็นพวกขนมขบเคี้ยวง่ายๆนะครับเพราะว่าบนเที่ยวบินยังจะไม่มีบริการอาหารร้อนนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถ สั่งจองอาหารร้อนล่วงหน้าได้ด้วยนะครับเพราะว่าเที่ยวบินตอนนี้ให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศเป็นหลักอยู่นะครับซึ่งแต่ละเที่ยวบินก็มีระยะทางบินไม่ไกลนักนะครับ ก็จะยังไม่เหมาะสมสำหรับการให้บริการอาหารร้อนนะครับแต่ว่าก็จะมีพวกขนมขบเคี้ยวนะครับเครื่องดื่มแล้วก็ของที่ระลึกจำหน่ายบนเที่ยวบินนะครับ
លោកលោកស្រីនិងអ្នកនាងកញ្ញាយើងខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមបម្រើសេវាកម្មអាហារជូនលោកអ្នកដែលបាន
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็มีการเข็นรถบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเที่ยวบินนี้เวลาเดินทางบนอากาศจริงๆแล้วค่อนข้างสั้นครับใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับ
លោកលោកស្រី និងអ្នក នាងកញ្ញា យើងខ្ញុំ នឹងចាប់ផ្ដើម បម្រើ សេវាកម្ម សា ធារណៈ ដែល ពី ខ្ញុំ រសជាតិតុងយ៉ាំ
สำหรับเที่ยวบินของเราในเช้าวันนี้นะครับ KT 102 ของวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ใช้เวลาเดินทางบนอากาศไปจริงๆคือ 27 นาทีนะครับ แล้วก็มีระดับเพดานบินสูงสุดคือประมาณ 16,000 ฟุตแค่นั้นนะครับ แต่เราก็ยังมีโอกาสได้ลิ้มลองเมนู AirAsia Santan นะครับ เป็นเมนูเครื่องดื่มบนเที่ยวบินแรกของ AirAsia กัมพูชาในเช้าวันนี้นะครับ เป็นไอซ์คาเฟ่ลาเต้นะครับ ก่อนที่นักบินนะครับจะเริ่มทำการลดระดับเพื่อลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์นะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะมีการกล่าวขอบคุณนะครับผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางกับเที่ยวบินของ AirAsia กัมพูชาในเช้าวันนี้นะครับ เที่ยวบินปฐมฤกษ์ครับเที่ยวบินพาณิชย์เที่ยวบินแรกของ แอร์เอเชีย กัมพูชาครับ KT 102 เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์นะครับในเวลา 8:25 น.นะครับ สนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินแห่งใหม่ของเมืองเสียมเรียบหรือว่าเสียมราชนะครับมีรหัส IATA 3 ตัวอักษรคือ SAI นะครับ
Dear guests, we have landed at Siem Reap Angkor International Airport. We are pleased to inform you that we have landed 5 minutes ahead of scheduled time. The local time now is 8:25 minutes in the morning.
สนามบินแห่งนี้ก็เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อเดือนตุลาคมปี 2566 ที่ผ่านมานี่เองครับทดแทนสนามบินเดิมนะครับหรือว่าที่เราคุ้นเคยกันในรหัสตัวย่อ REP ครับ มีการต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของ AirAsia กัมพูชาในเช้าวันนี้ด้วยนะครับด้วยอุโมงค์น้ำครับ Water Cannon Salute นะครับ อุโมงค์น้ำแบบนี้ก็เป็นประเพณีสากลในแวดวงการบินทั่วโลกนะครับที่จะมีการแสดงการต้อนรับแสดงความยินดีหรือว่าแสดงความ ระลึกถึงนะครับโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ ซึ่งในเช้าวันนี้เที่ยวบินที่เรากำลังโดยสารอยู่นี่ก็เป็นโอกาสพิเศษหลายโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินพาณิชย์เที่ยวบินแรกของสายการบินใหม่ล่าสุดนะครับ AirAsia กัมพูชานะครับ แล้วก็เป็นเที่ยวบินแรกของสายการบินนี้ด้วยครับในเส้นทางที่ทำการบินเชื่อมระหว่าง ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญนะครับกับท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางการบินใหม่ผู้ให้บริการรายใหม่ที่มาเยือนสนามบินแห่งนี้ด้วยนะครับ ทางสนามบินเขาก็มีการจัดการต้อนรับนะครับโอกาสพิเศษนี้ด้วยอุโมงค์น้ำนั่นเอง เครื่องบินของเราก็แท็กซี่เข้ามาจอดที่อาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์นะครับปีกด้านนี้ของอาคารผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นปีกสำหรับเที่ยวบินภายในประเทศนะครับก็มาจอดเทียบกับสะพานเทียบเครื่องบินครับ
Thank you. Have a nice day.
ก็ลงจากเครื่องบินแล้วนะครับที่หน้าทางเข้าของสะพานเทียบเครื่องบินนะครับ ก็มีป้ายต้อนรับจากทางสนามบินนะครับ ยินดีกับการเริ่มต้นการให้บริการสายการบินใหม่ครับ AirAsia กัมพูชานะครับที่ท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์นะครับ เดี๋ยวเครื่องบินลำนี้จะให้บริการต่อนะครับ เป็นอีกเที่ยวบินหนึ่งนะครับ บินเชื่อมระหว่างเสียมเรียบเนี่ยกับสีหนุวิลนะครับ อย่างที่บอกไปครับแอร์เอเชียกัมพูชาเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการให้บริการเส้นทางภายในประเทศนะครับ 2 เส้นทางนะครับ คือระหว่างพนมเปญกับเสียมเรียบเนี่ย2เที่ยวบินต่อวันครับ แล้วก็ระหว่างเสียมเรียบกับสีหนุวิลอีก 2 เที่ยวบินต่อวัน นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบริเวณทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับ ของอาคารผู้โดยสารของสนามบินแห่งใหม่นะครับ ก็มารอรับกระเป๋าที่สายพานรับกระเป๋านะครับ KT102 ครับ เที่ยวบินแรกสุดของแอร์เอเชียกัมพูชานะครับจากพนมเปญเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผู้โดยสารขาเข้านะครับที่เดินทางจากเที่ยวบินภายในประเทศครับรวมถึงที่บินระหว่างประเทศด้วยเนี่ยที่มาลงที่สนามบินแห่งนี้นะครับ SAI นะครับเสียมเรียบอังกอร์ International Airport เนี่ยก็จะ ออกมาที่ชั้นล่างของอาคารผู้โดยสารครับ ที่นี่ก็จะมีเคาน์เตอร์ Airport Bus นะครับให้บริการเชื่อมระหว่างสนามบินกับตัวเมืองนะครับ ในราคาคนละ 8 US ดอลลาร์ครับราคาในตอนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้บริการรถแท็กซี่เหมาก็ได้นะครับ ราคาต่อคันก็คือ 35 US ดอลลาร์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นรถมินิแวนก็จะ 40 US ดอลลาร์ครับ ที่ชั้นล่างบริเวณผู้โดยสารขาเข้าก็มีร้านขายซิมการ์ดครับ ร้านมินิมาร์ทครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่ขึ้นรถนะครับ และนี่ก็เป็นของที่ระลึกนะครับที่อยู่ในกระเป๋าที่เราได้มาตอนเดินขึ้นเครื่องครับ มีสมุดโน้ตกับปากกานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ